ำถามจากลูกค้านะครับว่าหม้อทอดไฟฟ้าและหม้อทอดแก๊สอ่ะอันไหนดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันที่หม้อทอดไฟฟ้าก่อนนะครับข้อดีนะฮะ เสียบปลั๊กเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะฮะ ตัวนี้ ห้าจุดห้า ลิตรของไฟคิงนะครับ สองพัน กว่าบาทก็จะ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยปรับอุณหภูมิได้นะครับข้อเสียก็คือถ้าท่านใช้นานๆนะฮะเพราะว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยใช้หนึ่งตัวเนี่ยใช้ถึง สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเป็นอ่างคู่แบบเนี้ยจะมีสองปลั๊กก็ ห้าพัน วัตต์ครับ ห้าพัน วัตต์ถ้าปลั๊กเต้ารับของท่านไม่ดีนะฮะ เสียบไปนานๆนะครับมันจะไหม้นะครับ ข้อดีก็คือเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยข้อเสียคือถ้าใช้ไปนานๆนะฮะ เต้าเต้ารับของท่านไม่ดีนะครับจะจะไหม้นะครับตัวใช้แก๊สนะครับข้อดีก็คือ
สำหรับตัว
จะประหยัดกว่านะครับจากลูกค้าที่ใช้ใช้กันเนี่ยใช้ไฟฟ้าแล้วไม่เปลี่ยนไปใช้แก๊สเนี่ยแต่จะบอกว่า ตัวไฟฟ้าเนี่ยจะกินไฟมากกว่าตัวแก๊สนะครับแต่ข้อเสียของตัวแก๊สเนี่ยก็คือเราต้องต่อถังแก๊สเราต้องมีถังแก๊สนะครับถ้าลูกค้าไม่มีเนี่ยต้องซื้อถังแก๊ส ต้นทุนในการลงทุนเนี่ยจะเยอะกว่าไฟฟ้าแหละเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันแค่ซื้อไปแล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยแต่ถ้าตัวเตาแก๊สเนี่ย ต้องมีถังแก๊สนะแล้วก็มีหัวปรับอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าในการลงทุนระยะยาวเนี่ยเป็นตัวแก๊สจะทนกว่าแล้วก็ประหยัดกว่านะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามให้ลูกค้านะครับนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านอื่นมีคำถามตรงไหนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนข้องใจตรงไหนคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับร้านอัศวินแก๊สช็อปยินดีให้คำตอบนะครับ ถ้าลูกค้า สนใจสินค้าก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับหรือจะมาที่หน้าร้านได้ครับร้านอัศวินแก๊สช็อปอยู่พระรามสองซอยท่าข้ามสิบเก้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ